สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายธาร ละม้ายพันธุ์ ชั้น ปวช สาม แผนกเมคคาทรอนิกส์ จากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานโครงงานชุดฝึกควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับด้วย พี แอล ซี ค่ะ นี่ก็คือชุดฝึกควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับด้วย พี แอล ซี นะคะ อุปกรณ์หลักๆในชุดฝึกนะคะ ก็จะมีสวิตช์หลอดไฟ สวิตช์ Emergency พี แอล ซี Inverter แล้วก็มอเตอร์ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราต้อง on breaker ก่อนค่ะ ชุดฝึกนะคะ พี แอล ซี จะสั่งงานผ่าน Inverter ในการควบคุมมอเตอร์นะคะ เช่น ปุ่มสีเขียวนี้นะคะ จะตั้งค่า Inverter ไว้ที่รอบ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือกดค้างไฟสีเขียวจะติด มอเตอร์จะค่อยๆหมุนไล่ระดับความเร็วจากช้าสุดไปเร็วสุด และหยุดเร่งความเร็วเมื่ออินเวอร์เตอร์นับรอบครบ ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้ค่ะ และเมื่อปล่อยนะคะ ไฟสีเขียวจะดับ มอเตอร์จะค่อยๆหยุดหมุนนะคะ โดยไล่ระดับความเร็วจากเร็วมาช้านะคะ และจะหยุดหมุนเลยเมื่ออินเวอร์เตอร์นับถอยหลังถึงศูนย์นะคะ ต่อไปปุ่มสีน้ำเงินนะคะ กดหนึ่งที ไฟสีน้ำเงินจะติด มอเตอร์ก็จะค่อยๆหมุนไล่ระดับความเร็วเหมือนเดิมค่ะ แค่จะไปหยุดเร่งความเร็วเมื่ออินเวอร์เตอร์นับรอบถึง ห้าสิบ นะคะ และเมื่อกดอีกหนึ่งครั้งนะคะ มอเตอร์ก็จะค่อยๆหยุดหมุนค่ะ ถ้าเราอยากปรับความเร็วรอบในการหมุนของมอเตอร์นะคะ เราก็สามารถตั้งค่าได้ที่อินเวอร์เตอร์นะคะ โดยกดปุ่มนี้นะคะ และกด Enter เลือก สิบเจ็ด นะคะ พี ศูนย์ ขีดสิบเจ็ด แล้วก็กด Enter อันนี้เราจะสามารถปรับได้เลยนะคะ อันนี้เราตั้งไว้ที่ สิบหก วิ แต่ถ้าเราอยากให้ไวขึ้นเราก็อาจจะตั้งเป็น ห้า วินะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ พี ศูนย์ ขีดสิบแปด ก็ตั้งไว้ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็กด ออกตรงนี้ได้เลยนะคะสองที เรามาดูกันค่ะ ปุ่มสีแดงนะคะ ตั้ง รอบไว้ที่ห้าสิบนะคะ ก็คือกดค้างไฟสีแดงก็จะติดค่ะ จะเห็นได้ว่าความเร็วรอบจะไวขึ้นมากๆนะคะ แป๊บเดียวถึงห้าสิบแล้ว กดปล่อยค่ะ มอเตอร์ก็จะค่อยๆ หยุดหมุนนะคะ ส่วนไฟสีส้มนะคะ เราจะตั้งรอบไว้ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ กดหนึ่งทีไฟสีส้มจะติดนะคะ และมอเตอร์ก็จะค่อยๆเร่งความเร็ว อินเวอร์เตอร์จะนับรอบเร็วขึ้นมากๆนะคะ เมื่อเราปรับเป็น ห้า วิ กดอีกหนึ่งทีนะคะ ให้ไฟดับ มอเตอร์จะค่อยๆหยุดหมุนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ